สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเบน P1 Caraudio นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบนก็จะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นรถ MAZDA 3 นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบรนด์ของ MICHIGA นะคะ รุ่นรถตัวนี้คะสามารถใส่ได้ตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2009 กันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะขนาดหน้าจอนะคะมีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับชุดปลั๊กสายไฟตรงรุ่นนะคะ ที่สามารถเสียบกับรถรุ่น MAZDA 3 ได้เลยนะคะค่ะ ส่วนฟังก์ชันหรือเมนูในการเล่นของตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดหน้าจอออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะค่ะ ปุ่มแรกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะคะ เราสามารถรีเซ็ตเครื่องได้นะคะ ค่ะตัวนี้เป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะคะ ปุ่มย้อนกลับค่ะ เพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็ลดเสียงนะคะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของเครื่องก่อนนะคะ ว่าเขาให้ความจำมาเท่าไหร่นะคะ ค่ะเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วเข้าไปที่ระบบนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็น Android เวอร์ชัน10 นะคะ จะเป็นระบบ CPU 4 Core นะคะ ROM จะอยู่ที่ 32 นะคะ RAM ก็จะอยู่ที่ 2 นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถทัชสกรีนได้ไหลลื่นมากนะคะ หน่วยความจำเขาให้มาเยอะถึง 32 จิกเลยนะคะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เราจะไปดู option นะคะออฟไลน์ก่อนนะคะ ที่สามารถเล่นได้ในตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีโหมดวิทยุนะคะ โหมดโทรศัพท์ โหมดเพลง โหมดวิดีโอนะคะ แล้วก็โหมดสตรีมมิ่งนะคะ พวกนี้นะคะจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธโทรศัพท์ของท่านนะคะ หรือวิทยุนะคะสามารถฟังได้เลยนะคะ สามารถมีระบบค้นหาคลื่นสัญญาณเองได้นะคะ โดยกดค้างไว้นะคะ ประมาณ 3 วินะคะ ก็จะค้นหาคลื่นสัญญาณวิทยุเองนะคะ ค่ะโหมดโทรศัพท์นะคะ เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือของเราก่อนนะคะ ถึงจะสามารถลิงก์เบอร์โทรหรือกดโทรผ่านจอ Android ตรงรุ่นของเราได้นะคะ ค่ะโหมดเพลงนะคะ สามารถเชื่อมผ่าน USB ได้นะคะ ค่ะตัวนี้นะคะเรามีเพลงอยู่ใน USB นะคะ สามารถมาเชื่อมผ่านช่อง USB ได้นะคะ ส่วนโหมดวิดีโอนะคะ ก็เช่นเดียวกับโหมด USB หรือโหมดเพลงนะคะ ส่วนโหมดสตรีมมิ่งนะคะ ก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถนำเสียงออกผ่านบลูทูธนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใช้งานแบบออนไลน์นะคะค่ะ เราสามารถไปดูหรือโหลดอะไรผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะคะลำดับแรกนะคะ แผนที่ก่อนนะคะ สามารถนำทางของเราไปได้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะลงชื่อเข้าใช้นะคะ เป็น Gmail ของเราเองนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ และอีกอย่างนะคะสำหรับนักเดินทางนะคะที่เดินทางไปไหนไกลๆ สามารถฟังเพลงผ่านแอป YouTube ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ
ไม่ต้องกังวลอะไรอะไรในเรื่องฉัน เธออยู่ตรงนั้นก็ช่วยทำตัว สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป
ต่อไปนะคะก็จะเป็นโหมด Google Home นะคะ สามารถค้นหาหรือ ต้องการค้นหาอะไรนะคะ สามารถค้นหาได้ที่นี่ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วยังมีแอปพลิเคชันต่างๆค่ะ อย่างเช่น Netflix นะคะ เราก็โหลดมาให้ท่านเรียบร้อยนะคะ ส่วนแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ท่านต้องการโหลดนะคะ โหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรได้ที่ 0819608451 หรือเลือกชมสินค้าอื่นๆได้ที่ www.capomarket.com นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเบนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย